ช่วงบ่ายนี้กระหน่ำ summer sale มืดมาฮะตั้งแต่พัทยามาเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีปลีไม่มีคุยเลยฮะ ดู ลมก็แรงฮะ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง จะแรงไปไหนเนี่ย ให้เพื่อนๆดูเรือลำนี้นะครับ กำลังที่จะปิดฝา เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกขณะที่ discharge หรือว่าโหลดงานนะฮะเป็นเรือสินค้าแบบเทกองหรือว่าเรือ bulk นะครับ สินค้าที่อยู่ ในระวางเรือก็เป็นสินค้าที่ ต้องไม่ให้โดนฝนหรือว่าโดนน้ำอะไรนะฮะปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าถ้ามีฝนมาก็ต้องปิดนะฮะถ้าฝนไม่มีก็ต้องเปิดแล้วทำต่อนะครับ บางทีก็เป็นพวกคอยพวกอะไรพวกนี้ฮะแล้ว อย่างเป็นพวกอาหารสัตว์ พวก ถั่วเหลืองข้าวโพดอะไรพวกนี้ก็ต้อง <coughs> ปิดฝาให้หมดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดนน้ำนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้ก็ฝนปล่อยๆฮะไม่ปล่อยแล้วครับเนี่ย ลงมาหนักๆเลยฮะ ว่าเดี๋ยวสักพักก็จะมีเรือบรรทุกสินค้า ถอยเข้ามานะครับ เข้าเทียบเป็นเรือสินค้า ของ COSCO Shipping Line นะครับ อาจจะเห็นไกลๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรือ tug ต้องใช้ประกบสามลำนะครับสำหรับเรือ tug แล้วก็ดันประกบข้างสองลำ ใช้ดึงถอยเข้ามาอีกหนึ่งลำนะฮะ เพราะว่าเรือแบบลำนี้จะ กลับลำกลางร่องน้ำไม่ได้เพราะว่ามีความยาว ครับ ลำนี้ก็เกือบเกือบ300กว่าเมตรนะฮะ200ประมาณ280กว่าเมตรครับ ส่วนร่องน้ำระหว่าง ร่องน้ำตรงนี้ก็กว้างประมาณ 800ถึง900 เมตรนะครับ ดูจากระดับสายตานะครับเพื่อนๆ ค่อยๆถอยมาโดยการ บนเรือก็จะมี นำร่องหรือว่าไพลอตประจำการอยู่นะครับ แม้แต่ว่าฝนตกก็ยังต้อง นำเรือเทียบ เข้าตามเวลานะครับ เพราะว่าเรือแต่ละลำที่เข้ามาเทียบก็มีค่าใช้จ่ายในการจอดเรือทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่ว่าทั้งเป็นในส่วนของเรือลากจูงที่ดึงเข้าดึงออกก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะฮะ แต่ไม่ต้องถามราคานะครับ ผมไม่รู้หรอก <laughs> อาจจะมีหลายหมื่นนะฮะบางทีก็อาจจะเป็นแสนๆเลยก็ได้นะฮะ เดาเอานะครับ รับชมเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงนะครับไม่เน้นเนื้อหา ตอนนี้ลมแรงเลยนะครับ แข่งกับ ฝน เอาเรือเทียบแข่งกับฝนนะครับ ทางด้านข้างๆเรือก็ลูกเรือก็เตรียมที่จะ ปล่อยวอล์กเวย์นะครับหรือว่าทางเดินนะครับทางเดินข้างเรือ เพื่อที่จะเทียบปุ๊บแล้วก็ ใส่เลยนะครับจัดงานเลย เร่งรีบทำเวลาเลยนะครับ ส่วนของท้ายเรือ ตีน้ำ ชะลอความเร็วนะครับหรือว่าเป็นการเบรกเรือ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านล่างท้ายเรือ นี่ครับ นายท่าก็มารอรับนะครับ ลมแรงฮะ สำหรับวันนี้บ่ายๆนี้ มองจากตรงนี้ก็จะเห็นลูกเรือที่อยู่บน หัวเรืออยู่นะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนก็ต้อง ประจำการนำเรือเข้าเทียบ ท่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ งานนี้เปียกก็ต้องเปียกฮะเปียกก็ต้องยอม ในส่วนของ หัวเรือนะครับอยู่ตรงนี้ แข่งกับฝนฮะ ใน กล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ว่า ฝนลงเยอะฮะ นี่ถ้ามุมมองนี้ก็จะเห็น ฝน โปรยลงมาฮะ หนักเลยครับหนักเลย มองจากตรงนี้ไปพัทยาไม่เห็นเลยนะครับ โอ้ร้อนมาหลายวัน วันนี้เลยจัดชุดใหญ่ให้ เทวดาจัดหนักครับจัดหนักจัดเต็ม ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับถึงแม้ว่า ฝนจะตกแต่ว่าก็ต้องขึ้นเชือกเรือให้เสร็จนะครับ ทำงาน คู่กับฝนเลยฮะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ครับ ฝนก็ลงมาได้จังหวะพอดีเลยนะครับ น้ำที่อยู่บนเรือก็ ขับออกมาเลยนะฮะจากข้างๆเรือ พาบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เรือ ทุกตู้คอนเทนเนอร์เข้าเทียบนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ดูครับ หนักเลยหนักเลย ไว้เจอกัน EP หน้าครับ มีลำไหนเข้ามาต่อ เดี๋ยวมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะผม ช่วงบ่ายนี้กระหน่ำ summer sale มืดมาฮะตั้งแต่ พัทยามาเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีปลีไม่มีคุยเลยฮะ ดู ลมก็แรงฮะ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง จะแรงไปไหนเนี่ย นี่ถ้ามุมมองนี้ก็จะเห็น ฝน โปรยลงมาฮะ หนักเลยครับ หนักเลย มองจากตรงนี้ไปพัทยาไม่เห็นเลยนะครับ โอ้ร้อนมาหลายวัน วันนี้เลยจัดชุดใหญ่ให้ เทวดาจัดหนักครับ จัดหนักจัดเต็ม